สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ผม Pon D Soro และก็เกม Cabal Mobile นะครับคลิปนี้นะครับจะมาแชร์เทคนิคการหาเงินสำหรับสายฟรีนะครับอันนี้คือสำหรับสายฟรีจริงๆเลยนะนะครับสมมติว่ากรณีที่ patch Cabal เนี่ยไม่มีเงิน M นะครับใน quest แล้วก็เอาเงิน M ออกจากระบบหลายๆอย่างเนี่ยนะครับเงิน M จะเป็นอะไรที่ขาดแคลนมากๆนะครับสำหรับสายฟรีเนี่ยเรามีแนวทางการหาเงินยังไงบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่หนึ่ง ผมจะมาแชร์เทคนิคในการหา M นะครับซึ่งเป็นวิธีที่หลายคนก็รู้แล้วแหละนะครับแต่ก็อาจจะมีหลายคนที่ยังไม่รู้นะว่าเออถ้าเราเป็นสายฟรีเนี่ยเราจะหาเงินยังไงจากเกม Cabal นะครับอันดับแรกเราก็ต้องมีตัวละครก่อนเนาะ ตัวละครเราอาจจะเลเวล สูงๆหน่อยนะครับเพื่อที่จะ ง่ายต่อการฟาร์มละกันนะครับ <laughs> จริงๆก็ไม่ได้ต้องสูงมากก็ได้นะครับก็เลเวลร้อยหรือเลเวลร้อยกว่าหรืออาจจะไม่ถึงร้อยก็ได้นะครับสามารถทำได้หมดแต่ว่ายิ่งตัวละครเราเลเวลสูงเท่าไหร่มีของเยอะเท่าไหร่เราก็จะยิ่งหาได้เยอะมากยิ่งขึ้นทำไมถึงพูดอย่างนั้นล่ะอ่ะมาดูกันนะครับ สิ่งที่ผมจะพาฟาร์มขายวันนี้นะครับก็จะเป็น วัตถุดิบ พื้นฐานนะครับที่ ตัวละครในช่วงเริ่มเริ่มแรกเนี่ยจะได้ใช้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็จะขายค่อนข้างดีเลยก็จะเป็นพวกวัตถุดิบในการ craft นะครับอย่างเช่นอะไรบ้างอ่ะอย่างเช่นพวก ดอกแดงนะครับดอกฟ้าอันนี้ดอกฟ้านะครับเราเรียกว่าดอกฟ้าเนาะดอกฟ้านะครับดอกแดง พวกนี้นะครับนี่ราคาค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์เวลาเปิดมาใหม่เนี่ย วัตถุดิบพวกนี้จะเป็นวัตถุดิบที่ จำเป็นนะครับต่อการ craft ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เป็นที่ต้องการของหลายๆคน ที่เขาจะเอาไปทำอะไรต่อก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวผมจะบอกด้วยว่ามันเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับ นอกจากดอกแดงดอกฟ้าพวกนี้ยังจะมีอะไรอีกที่เราจะสามารถฟาร์มได้ในคลิปนี้นะครับจะเป็นวัตถุดิบในการ craft เบื้องต้นนะ อย่างเช่นอะไรสมมติว่า ในช่วงเริ่มแรกเนี่ยจะมีการ craft ของนะครับของที่สามารถขายได้จะเป็นของพวกอาวุธนะครับขั้นบูสตินนะครับสองรูพวกนี้นะครับอาวุธเห็นไหมชิ้นละ แปดแสน อันนี้อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูนะอย่างเช่นพวก blade พวกกาตานะอันนี้ขายได้หมดนะครับเนี่ยพวกสองรูเนี่ยของสองรูนะครับไม่ว่าจะเป็นคริสตัลนะครับ แล้วก็เห็นไหมอาราลานนะครับอันนี้ก็คือถ้าเราสามารถหาได้ก็ยิ่งหาได้เยอะเราก็จะยิ่งยิ่งได้ตังค์เยอะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยว่าเออดวงเราจะมีดวงในการ drop ขนาดไหนนะครับอันนี้ก็จะเป็นโอบนะครับเห็นไหมก็ขายได้หมดนะครับแล้วของพวกนี้มันหาจากไหนหายังไงเดี๋ยวผมจะ พาไปดูแล้วกันนะครับอันดับแรกเราต้องมีตัวละครก่อนเนาะตัวละครตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าคอนเทนต์นี้เป็นสายฟรีจริงๆนะเพราะว่าตัวนี้ผมไม่ได้เติมเลยนะครับตัวละครตัวนี้ไม่มีพรีเมียมไม่มีอะไรเลยสวมใส่ก็ไม่ครบนะครับแต่ว่าสวมใส่ผมมันมีไอ้นี่นะ มันมีของสวมใส่จากกิจกรรมนะครับก็ ไหนๆเขาก็แจกแล้วเราเราก็เอามาใส่เนาะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าใส่ทำคอนเทนต์ก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่ามันเป็นสายฟรีอยู่แล้วมันได้ของแจกมาเออเราก็ใส่ใส่เพื่อที่จะแบบว่าให้มันตีแรงขึ้นแล้วกันนะครับก็เป็นที่อ้างอิงว่ายิ่งตัวละครเราแรงเท่าไหร่เราก็จะยิ่งหาตังค์ได้เพิ่มขึ้นนะครับไม่รู้ว่าหาหาได้เพิ่มขึ้นมากเท่าไหร่นะ <laughs> แต่หาได้เพิ่มขึ้นมากแน่นอนอันดับแรกเรามาดู dungeon ที่เราจะลงกันก่อนนะครับที่เราจะลงไปฟาร์มเนาะ dungeon ที่เราไปฟาร์มก็คือดันอ่าก๊อปปี้ก๊อปปี้วัววัวก๊อปปี้เออพูดง่ายๆก๊อปปี้วัววัวก๊อปปี้แหละราคาดันอยู่ที่ ห้าแสนนะครับห้าแสนต่อ dungeon นะเพราะฉะนั้นเราต้องมีเงิน ห้าแสนก่อนเงิน ห้าแสนผมว่า หาได้อยู่แล้วแหละสำหรับคนทั่วไปเนี่ยหาได้อยู่แล้วฟาร์มโง่ๆก็ได้เลยหาขยะตามที่เราเดิน quest มาขายยังยังได้เลยนะไอ้ไอ้ตัวเนี้ยนะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับให้เรามาตั้งค่าการย่อยนะครับสมมุติในกรณีที่ patch นั้นมีการตั้งค่าการย่อยแล้วเราสามารถมาตั้งค่าการย่อยได้นะครับ ตรงตั้งค่าการย่อยจะเป็นอันนี้ตั้งค่าเก็บนะเก็บนี้เราเก็บหมดทุกอย่างอยู่แล้วครับเราเราไม่ได้สนใจอยู่แล้วเราเก็บหมดอยู่แล้วส่วนย่อยเนี่ยเราจะเลือกเลือกย่อยอะไรบ้างมันสามารถ กำหนดได้นะครับเนี่ย ย่อยหมดเลยนะพวก ที่มันมี epic ต่างๆนานาเนี่ยเราติ๊กนะครับติ๊กย่อยให้หมดนะครับส่วนพวก non epic ตรงนี้อ่ามาดูนะครับ non epic หมายความว่าพวกที่ไม่มี epic ก็คือวัตถุดิบ craft ที่ผมให้ดูเมื่อกี้แหละนะครับเป็นพวกสีฟ้าหรือสีขาวนะครับแต่ว่าพวกไม่มีสล็อตกับพวกหนึ่งสล็อตเนี่ยเราจะสั่งให้มันย่อยเลยเราจะไม่ให้มันย่อยแค่สองสล็อตเนี่ยถ้าเราอยากติ๊กให้มันย่อยสองสล็อตก็ก็ติ๊กตรงนี้แต่ว่าผมไม่ให้มันย่อยหมายความว่ามันเก็บมาแล้วอ่ะก็คือให้มันเก็บอยู่ที่คลังเก็บของเราไม่ต้องให้มันย่อยนะครับส่วนอื่นๆเราอยากย่อยอะไรก็ย่อยเนี่ยเห็นไหมพวกแอมพวกอะไรพวกเนี้ยพวกหนึ่งหนึ่งสล็อตหรือไม่มีสล็อตเนี่ยผมย่อยหมดเลยพวกสองสล็อตผมเก็บไว้นะครับแต่ถามว่า ไอ ดี นี้ได้ได้ฟาร์มไหม <laughs> ก็ไม่ได้ฟาร์มก็คือตอนแรกตั้งใจว่าจะปั้นไว้เอาไปยืน map นะครับแต่ว่าขี้เกียจ <laughs> พอดีเลยได้เอามาทำคอนเทนต์นะครับอ่าเนี่ยไอของ Epic Non สองสล็อตเราก็ไม่ต้องให้มันย่อยเก็บนะเก็บทุกอย่างแต่ว่าไม่ต้องให้มันย่อยนะครับ ทีนี้เราก็ไปลงเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ auto ทิ้งไว้นะครับดันเนี้ยมันดันสามสิบนาทีแต่แต่ว่าเราอาจจะลงไม่ได้ถึงสามสิบนาทีหรอกนะครับเพราะว่า กว่าเราจะเดินไปถึงที่ที่ฟาร์มเนี่ยมันจะ ค่อนข้างเสียเวลาแล้วเดี๋ยวผมขอปัด skill มาหน้านี้ก่อนนะ โอเคนะครับเข้าทางเข้าดันอยู่ใน warp สี่จริงๆเรา double click มามันก็จะมาอยู่ตรงนี้เลยก็กดเข้าไปนะครับ ดันนี้จะไม่มีให้ auto นะครับก็คือเราจะต้องเคลียร์เองนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องเคลียร์ไปให้ถึงจุดฟาร์มก่อนจุดฟาร์มจะอยู่ตรงอ่า ตรงลานวัวนะหลายๆคนที่เคยเล่น Cabal มาแล้วนะครับเคยฟาร์มมาแล้วก็จะรู้ว่าลานวัวอยู่ตรงไหนตัวนี้เดี๋ยวผมจะ ไปให้ถึงก่อนแล้วกัน โอเค และเราก็มาถึงลานวัวนะครับ ตัวนี้คือลานเก็บเวลสมัยก่อนที่คนเล่น Cabal เคยเล่นนั่นแหละนะครับ จะรู้ว่าตัวนี้คือลานเก็บเวล แต่ทุกวันนี้คือลานฟาร์มนะครับ ทุกวันนี้คือลานฟาร์ม เรามาถึงอันนี้อันนี้ผมให้ดูก่อนว่าช่องเก็บของผมไม่มีอะไรเลยนะครับ ผมเตรียมแค่เลือดกับมานามานะครับ แล้วก็พวกนี้เป็นของแจกอยู่แล้วก็ไม่มีอะไร พอมาถึงเดี๋ยวผมขอกดยา จี เอ็ม เพิ่มเลยแล้วกัน <laughs> มันตีแรงๆหน่อยอ่ะอ่ะเกรดก็ไม่มีนะ ผมจะบอกว่าเกรดก็ไม่มี แต่ว่าผมก็สั่งให้มัน auto แปลงไว้ถ้าถ้ามันเกรดขึ้นถึงหนึ่งหลอดมันก็จะแปลงโดยอัตโนมัติของมันเองนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถกด auto นะครับ แล้วก็รอดูของได้เลยนะครับว่า เออเราจะได้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดช่องเก็บของตัวนี้ทิ้งไว้นะครับ ก็คือเวลามันเก็บมาได้ ถ้ามันเป็นของหนึ่งสล็อตหรือว่าไม่มีสล็อตเนี่ยมันจะย่อยเลย แต่ถ้าเป็นของสองสล็อตอ่ะ มันจะมีให้เห็นนะครับว่าเออมันเก็บอะไรมาได้บ้างนะครับทั้งอาวุธทั้งชุดนะมันจะเก็บหมด แต่ว่าพวกที่ไม่มีสล็อตหรือหนึ่งสล็อตมันจะย่อยออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะครับ พอหมดเวลาดันนะครับ พอหมดเวลาดัน เดี๋ยวผมจะมาพูดต่อ <laughs> ไปก่อน โอเคนะครับ หมดเวลา dungeon แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราได้อะไรบ้าง เอ่อ ได้ของมาไม่เยอะมากนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูแล้วกัน ต้องบอกว่าในการที่เราจะได้ของมากได้ของน้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ drop rate เราด้วยนะ เนื่องจากผมผมบอกเลยว่าผมทำคอนเทนต์ในสายฟรีนะครับ สายฟรีก็คือเราจะไม่ได้เติมเลย <laughs> เพราะฉะนั้น drop rate ที่เรามีเนี่ย อันนี้ผมบอกเลยว่าอ้างอิงสถานการณ์จริงมากๆ เพราะว่าอย่างที่บอกนะ ผมไม่ได้เติมอะไรเลยนะ เนี่ย ไม่มีไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลย ไม่มี drop rate ไม่มีเพิ่มอะไรสักอย่าง เพราะฉะนั้นการ drop item เนี่ยมันก็จะตามตามงบสายฟรีนั่นแหละนะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมเคยเอา ไอ ดี หลักมา bot นะ เคยเอา ไอ ดี หลักมา bot และเป็น ไอ ดี ที่มี drop rate ค่อนข้างเยอะนะครับ คือมีพรีเมียม มีถั่วลุง มีถั่วเหลืองนะครับ มันได้แบบ <laughs> คือช่องเก็บของนี้ไม่พอใส่อะพวกของสองรัวเนี่ยคือเยอะมากๆนะครับ อันนี้คือลงรอบเดียวนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเราได้เงินนะครับ ในการลงหนึ่งรอบเนี่ยเท่าไหร่สำหรับสายฟรีอ่ะเดี๋ยวผมขอเปลี่ยน channel ก่อนมัน bug นะครับ เดี๋ยวเช็คให้ดู เดี๋ยวผมขอกด เดี๋ยวผมเอาเครื่องเลขมากดก่อนนะครับว่า ต้นทุนเราห้าแสนเราปล่อย bot auto ทิ้งไว้นะครับหนึ่งรอบเนี่ยเราได้ตังค์เยอะแค่ไหนนะครับเอ่อเริ่มจากสิ่งที่ผมพูดเกริ่นมาก่อนเลยก็คือเจ้าดอกแดงครับ ดอกแดงตัวนี้อ่าแสนห้านะ ผมจะเขียนเป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า แล้วกัน จะคิดตีเป็น M นะครับ แล้วก็ไอ้นี่อีกแสนอ่าบวก ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ผมไม่ได้บวกให้ทุกคนดูนะ ผมบวกของผมต่างหาก แล้วก็ดอกแดงนะครับ ดอกแดง ศูนย์จุดแปด นะครับ อันนี้ได้ หนึ่ง เอ็ม แล้ว แค่ดอกได้ หนึ่ง เอ็ม แล้ว อันนี้ขายไม่ได้ <laughs> อ่าอันนี้ อันนี้ หนึ่ง เอ็ม นะครับ อ่าบวกหนึ่งเข้าไป อันนี้ อันนี้หนึ่งนะครับ เราจะคิดราคาต่ำสุดในฝากนะครับ คือสาย craft เนี่ยเขาดึงอยู่แล้วนะ คุณไม่ต้องห่วงว่าถ้าคุณได้มาเนี่ยมันจะขายไม่ได้ อันนี้สามล้านห้านะ สองชิ้นนะครับ หกล้าน เอาคิดราคาหักภาษีแล้วกันนะ บวกหก มันอาจจะแบบบวกลบนิดนึงนะ ทุกคนอาจจะแบบไม่ได้ตรงมากนะ เมื่อกี้มือ เอฟ จี นะครับ เสื้อวิว่ะ เสื้อวิ เดี๋ยวเราต้องไปดูก่อนเสื้อวิมันมีราคาไหม มันมีอยู่แล้วแหละนะครับ ไอ้มีเนี่ยมีอยู่แล้ว เอ่อ เสื้อวิในฝากต่ำสุดคือสองล้านห้านะครับ เพราะฉะนั้นเสื้อวิตรงนี้ผมมีสองชิ้นนะ สองล้านห้านะครับ คูณสองได้สี่ล้านห้า ผมจะคิดราคาที่หักภาษีแล้วนะ ไอ้ที่คิดไปแล้วผ่านไปแล้วก็ช่างมัน <laughs> บวก สี่จุดห้า นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปอันนี้คิดไปแล้วเนาะ อันนี้ดาบกัตนะนะครับ ดาบกัตนะ หนึ่งจุดสอง ได้ หนึ่งจุดหนึ่ง นะ หักภาษีแล้วบวก หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็อันนี้คิดไปแล้วนะเซอร์วี อันนี้หัว ดี เอ็ม นะครับ หัว ดี เอ็ม เคยขายออกสองล้านสอง เดี๋ยวเราไปดูซิว่าหัว ดี เอ็ม เนี่ยมีคนตั้งไว้ไหมนะครับ หัว ดี เอ็ม ต่ำไม่ใช่ อันนี้หัว base นี่หว่า หัว ดี เอ็ม ไม่มีนะครับ หัว ดี เอ็ม ไม่มีนะ แต่ว่ามันมีราคาที่เคยขายออกคือสองล้านสองก็คือมันจะบวกสองล้านเข้าไปเนาะ หักภาษีแล้วได้สองล้านบวกสองเข้าไปนะครับ มือมือ เอฟ เอส นะครับ มือ เอฟ เอส เดี๋ยวเราต้องไปดูก่อนนะครับ ราคาหลักหมื่นนี่ไม่ใช่นะครับ อาจจะเป็นราคาที่แบบ เออคนที่เขาไม่รู้ราคาเขาเอามาขายทิ้งไว้นะ แต่ว่าจริงๆมันมีราคานะครับ มือ เอฟ เอส ในนี้สามล้านห้านะทุกคน ที่มันไม่บวกนะสามล้านห้าผมคิดราคากลมๆแล้วกันมือ เอฟ เอส นี่สามล้านอ่ะบวกสามเข้าไป เดี๋ยวผมจะพูดต่อนะว่าทำไมมันไอของพวกนี้มันขายได้ และมันจะขายได้จริงหรือเปล่านะอันนี้บวก ศูนย์จุดแปด นะครับ บวก ศูนย์จุดแปด นะครับ โอเค และอันนี้อันนี้คิดไปหรือยัง อันนี้ยังไม่คิดเนาะ อันนี้บวกไปอีกหนึ่งนะครับ โอเค บวกหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมกดเครื่องคิดเลขถ้าทุกคนบวกตามผมนะ อันนี้คิดไปแล้วนะครับ ถ้าทุกคนบวกตามผมนะ ย้ำถ้าทุกคนบวกตามผม ตอนนี้ผมกดหน้าเครื่องคิดเลขผมอะได้ ยี่สิบเอ็ด เอ็ม นะครับ ยี่สิบเอ็ด ล้าน เอ้ย ไม่ธรรมดานะ ยี่สิบเอ็ด ล้าน เนี่ยในการบอทหนึ่งรอบเนี่ย ต้นทุนเพียงแค่ ห้าแสน เท่านั้นนะครับ อันนี้สำหรับคนที่ยังไม่รู้ ก็ลองไปทำดูว่ามันได้อย่างที่ผมบอกจริงหรือเปล่า มันขายออกจริงหรือเปล่านะครับ ถ้าสำหรับเซิร์ฟที่เปิดมาใหม่เหมือนเซิร์ฟที่ผมเล่นเนี่ยคือเซิร์ฟเพซิอุสนะครับ มันเพิ่งเปิดใหม่มีคนเริ่ม craft ของเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณหาขายไม่ทันหรอกนะครับ เขาดึงกันทั้งวันนะพวกสาย craft เนี่ย ผมจะเป็นคนหนึ่งที่ในนั้นแหละที่จะไปดึง craft แน่นอนนะครับ ถ้าเป็นเซิร์ฟที่เปิดใหม่นะ ส่วนเซิร์ฟเพซิอุสเนี่ยมีคน craft อยู่แล้วนะครับ จะบอกว่าคุณหาได้มาเนี่ยหลักสิบตัวร้อยตัวนี้ไม่พอหรอก เพราะว่าในการ craft ในการทำ craftman หรือ master เนี่ยมันใช้เยอะมากๆนะครับเนี่ยต้นทุนดันเพียงแค่ ห้าแสนนะครับนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าของขยะพวกนี้ทำไมมันขายได้อย่างที่ผมบอกนะครับ พวกนี้เขาเอาไปทำ craft craft ที่เป็น craft เหลืองครับ และนอกจากทำ craft เหลืองเสร็จแล้วเนี่ยเขายังเอาไปทำ craft master ด้วยนะครับเอ่ออย่างที่ผมบอก drop rate มีส่วนกับการ drop ถ้าสมมติว่าเป็น ไอ ดี ที่มีการเติมพรีเมียมหรือถั่วเหลืองนะครับ เราจะได้เยอะกว่านี้มากๆ เยอะกว่านี้มากๆนะครับ และเราเรายังสามารถนะ ยังสามารถทำให้ไอ้พวกเนี้ยเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการ drop ได้ด้วย เออสำหรับใครที่ตั้งใจจะหาของสองรูขายเลย เราสามารถหาพวกของที่มันเขาเรียกว่ามันเป็นเพิ่ม เพิ่มอะไรนะ เพิ่ม drop ของสองสล็อตอะครับ เป็น off luck อะอ่ะ อันนี้เป็นเพิ่ม drop drop อะไรวะสอง slot item drop นี่อย่างอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราสามารถใส่ของที่มันเพิ่ม drop item สองสล็อตเพื่อที่จะให้ไอเทมสองรูเนี่ย drop บ่อยมากยิ่งขึ้น อันนี้ผมแนะนำนะ แนะนำเป็นแนวทางในการหานะครับ ถามว่าเซิร์ฟเปิดมาผมผมจะทำวิธีนี้ไหมผมไม่ทำนะครับ เพราะผมไม่ใช่สายที่จะมานั่งหาอะไรแบบนี้ขายอยู่แล้ว ผมเป็นสายสายลงทุนสาย craft สายลงดันมากกว่านะครับอันนี้บอกไว้สำหรับเพื่อนๆสายสายฟรีนะครับที่อยากจะหาเงินในช่วงในช่วงแรก แต่จริงๆมันหาได้นานนะ เพราะว่าคน craft เนี่ยเขามีตลอดนะครับ อันนี้ บอกบอกอีกเลยว่า อันนี้สำหรับหนึ่งจอนะ ถ้าเพื่อนๆสามารถเปิดได้สองจอสามจอสี่จอห้าจอนะครับ ก็คูณไปเลยนะครับ คูณไปเลยว่า เราจะสามารถหาได้ขนาดไหน ดันนี้เราสามารถลงได้นะ ลงได้คือวันหนึ่งมันจำกัดการลงนะครับ ไอเนี้ยต่อหนึ่งตัวละครเนี่ยต่อหนึ่ง ไอ ดี เนี่ยสามารถลงได้แค่ห้ารอบต่อหนึ่งวันนะครับ เพราะฉะนั้น เอาจริงๆถ้าสมมติว่ามันได้อย่างนี้ทุกรอบนะ ผมก็ได้แล้วนะ ร้อย เอ็ม แต่มันไม่ได้ขายออกทันทีอันนี้อันนี้ผมเตือนไว้ก่อนเลยว่า เอ้ย มันหาได้แหละ มันขายได้แต่ว่ามันไม่ได้มันไม่ได้ขายออกได้แบบ วันเดียวขายออกหมดเลยนะครับ คุณต้องมานั่งขาย เพราะว่ามันหลายอาชีพใช่ไหมมันไม่ได้สามารถลงได้แบบว่า เอ้ย ลงได้หมดเลยอะไรเงี้ย แล้วช่องเก็บของที่เราเป็นสายฟรีเนี่ย ผมผมบอกเลยว่าขายนานนะครับ ใช้เวลาขายนะ เพราะว่ามันฝากขายได้แค่สามช่อง อย่างไอเนี้ย ผมขายไว้สองล้านเนี่ย สมมุตินะ ขายไว้สองล้านเนี่ย อันเนี้ยขายไว้ นะอะไรที่มันแพงๆนะ <laughs> มือ เอฟ จี เนี่ยสามล้านเนี่ยอ่ะขายไว้สองชิ้นเนี่ย ดาบกาตนะเนี่ย ล้านกว่าเนี่ยขายไว้เนี่ยเนี่ยผมขายอีกไม่ได้แล้วนะ คือผมต้องรอไอ้พวกนี้ขายออกก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องดูตลาดด้วยว่าตอนนี้ของอาชีพไหนเนี่ยมัน เขาเรียกว่า มันขาดตลาดหรือว่าคนกำลัง craft อยู่นะครับเราก็วางอาชีพนั้นเราก็วนขายเรื่อยๆ หรือเป็นของที่เราแบบมีหลายๆชิ้น สามารถ stack ได้หลายๆชิ้นอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถวางขายก่อนได้นะครับ อันนี้ก็จะช่วยให้เรา ขายออกได้เร็วขึ้นนะครับ ทีนี้ ให้ความรู้เพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันนะครับ ว่าดันพวกนี้ทำไมมันหากินได้ตลอดเลยอะ เพราะว่า ใบออฟพวกนี้ขายได้นะ <laughs> เพราะว่ามันสามารถเอาไปยัดคอลเลกชันได้ขายได้นะครับ สะสมเป็นกองๆเนี่ยเอาไปขายได้นะ แล้วก็ไอ้ดอกแดงดอกฟ้าพวกนี้นะครับ มันจะ มีราคาตลอดเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันจำเป็นต่อการเอาไป craft อ้าว เราไม่มี return stone เดี๋ยวผมขอเอาไป ซื้อว่าก่อน อันนี้ใครที่ฟังจบเนี่ยก็คือจะได้ความรู้ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าใครฟังไม่จบก็ไม่เป็นไรนะ เราอยากฟังแค่ความรู้ตรง เอาของไปขาย แต่ถ้าใครอยากฟังต่อก็มาดูว่าขยะที่เราหามาเนี่ยเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับ สมมติว่าเราเลเวลห้าสิบนะครับ มันจะมี quest ใครสำหรับใครที่อยาก craft นะอันนี้อันนี้บอกไปเลย อ่า เราสามารถมารับโทเค็นสำหรับเปิด craft ได้เนี่ย สมมุติว่าเราได้มาโทเค็นนะครับ เราก็กดฟังก์ชันการ craft ขึ้นมา เมนูการ craft นะครับ craft ตรงนี้มันสามารถรับได้วันละหนึ่งอันนะ สมมุติว่าผมอยากจะ craft เอ่อ craft มือ เอฟ จี แล้วกัน เมื่อกี้ผมได้มือ เอฟ จี มาใช่ไหม อยู่ไหนไม่รู้ หาก่อน เอฟ จี เอฟ จี เอฟ จี เราอยาก craft อะไรเราก็ดูนะครับ มันจะมี Craftman กับอ่า Master นะ แต่ว่าอันดับแรกเราต้อง Craftman ก่อน เพราะ Master เนี่ยมัน เขาเรียกว่ามันมัน craft ยาก มันทำยากนะ อ่า craft มือ เอฟ จี นะครับ นี่ สิ่งที่จะต้องใช้เป็นวัตถุดิบ craft เราดูนะ ผมจะ craft BlueSteel เริ่มจาก BlueSteel ในการ craft นะครับ ขั้น BlueSteel ก็วัตถุดิบที่ใช้ในการ craft เนี่ย มันจะมีอะไรบ้างเราดูนะ ต้องใช้ถุงมือ BlueSteel เนี่ยสองรูนะครับเนี่ยคือสิ่งที่เราไปหามาเมื่อกี้แหละนะครับ คือสิ่งที่ต้องใช้ทำไมหนึ่งขายได้ นี่คือเหตุผล เพราะว่าเวลาเขาจะ craft เขาจะ craft เริ่มจากระดับ BlueSteel แล้วก็เริ่มจากแต้มศูนย์ก็คือไต่ไปเรื่อยจนถึงแต้มตัน หมื่น นะครับ sharp นะครับ sharp เป็นเลเวลสองเมื่อกี้เราก็ drop ใช่ไหมมันก็ขายได้ นอกจากนั้นก็ยังมี Material Core BlueSteel ด้วยก็คือไอ้แร่ที่เราย่อยมาได้นี่แหละไอเนี่ยนะครับมันก็ขายได้นี่ขายดีด้วยนะครับเนี่ยแร่โอบแร่อะไรพวกเนี้ยขายได้หมด อะไรอีกนะทำไมมันถึงขายได้ ดูต่อนะครับอ่า ดิสนะครับดิสตรงนี้เราเมื่อกี้เราไม่ได้ drop เนาะ <laughs> แล้วก็มีไอ้ตัว upgrade crystal กับ Frost Core crystal นะครับไอ้ดอกแดงดอกฟ้าทำไมมันถึงขายได้ตลอด เพราะว่าสาย craft เขาใช้ตลอดนะครับเนี่ยมันเอามาใช้ในการ craft พวกเนี้ยนะครับ upgrade crystal กับ Frost Core crystal ตรงนี้มันใช้ตรงไหน มันใช้ในการ craft ก็คืออยู่ในแต้ม สองพัน กว่านี่แหละที่เขานิยม craft กันก็คือนี่นะครับ upgrade crystal ที่ใช้ craft เมื่อกี้มันต้องใช้วัตถุดิบก็คือ upgrade core piece หรือว่าดอกแดงนั่นแหละนะครับแล้วก็หินแดงในการ craft หนึ่งหน่วยนะครับหนึ่ง หนึ่งก้อน แล้วก็ไอ้ Frost Core crystal ตรงเนี้ยนะครับก็ใช้ Frost Core piece หรือว่าดอกฟ้าในการ craft นะครับแล้วก็หินฟ้า หนึ่ง เม็ดนั่นเองนะครับเพื่อที่จะได้ Frost Core crystal มานั่นเอง ก็คือวัตถุดิบหลาย ๆ อย่างมันต้องได้เอาไปใช้ต่อและมันได้ใช้เยอะมาก ๆ นะครับ และนอกจาก นอกจากเอามา craft แค่นี้นะครับ มันเอาไปทำอะไรได้อีก มันสามารถเอามา craft ไอ้ได้ด้วยนะ ดอกแดงนี้จะแพงตลอดนะครับ จะจะแบบเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่ามันมันน่าจะไม่ไม่ถูกลงเลย เพราะว่ามันมี use case ของมันนะครับ ก็คือมันมันสามารถเอาไป craft เป็นหินหินเหลืองได้เนี่ยหินอัปเกรดเนี่ยหินอัปเกรดนี่เราได้ใช้ตลอดอยู่แล้วเพราะเราต้องบวกของตลอดใช่ไหมมันใช้แค่ดอกแดงอย่างเดียวเลยในการ craft นะครับ อันนี้ craft คูณห้านะ craft คูณหนึ่งผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมหาก่อนน่าจะอยู่แต้ม สี่พัน กว่ามั้ง upgrade set upgrade set upgrade set upgrade core low เจอแล้วนะครับ อันนี้คืออ่า use case ของมัน ไอ้ดอกแดงทำไมมันถึงขายได้ตลอดและมันราคาตกยากมากนะครับ ราคาตกยากมาก เพราะว่ามันสามารถเอามา craft เป็นหิน upgrade core ขั้น low ได้ เพราะว่าไอหิน upgrade core ขั้น low เราต้องบวกของตลอดอถึงมันจะเราจะไม่ได้บวกขั้น low แต่เราสามารถใช้อ่าเป็นวัตถุดิบในการล่อได้ใช่ไหมครับ บวกล่อได้เออเพราะฉะนั้นดอกแดงเนี่ยราคาจะตกยากมาก ดังนั้นเราสามารถฟาร์มขายได้ยันเซิร์ฟปิดเลยครับ อันนี้ผมกล้าพูดเลยนะ <laughs> ขายได้ตลอดเลย แต่ว่าถ้าเราจะขายแค่ดอกแดงดอกฟ้าเราเห็นว่าถ้าเราไม่มี drop rate เนี่ยอย่างเห็นอย่างที่เห็นคือมันอาจจะไม่คุ้มทุนเรานะครับ ถ้าเรามีแบบมันมีช่วงลดราคาในการเติมถั่วเหลืองหรือเติมพรีเมียมเราก็อาจจะช่วยตรงนั้นนะครับในการช่วยเปอร์เซ็นต์ในการ drop มากขึ้น หรือว่าตัวหลักเราไม่มีที่ฟาร์มเราก็สามารถ เอาไปบอททิ้งไว้ แล้วก็เอามาขายได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับ ทริคหรือว่าเทคนิคการหาเงินสำหรับสายฟรีนะครับ ในคลิปนี้ก็อาจจะยาวนิดนึงนะนะครับ อาจจะยาวนิดนึงก็ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปการหาเงินคลิปแรกนะใน Cabal Mobile เดี๋ยว อี พี ที่สองนะครับนึกนึกนึกอะไรออกจะเอามาแชร์เพิ่มแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ